มันมีงะด้วยไม่ใช่หรอ น้องงะอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องกะที่เป็นคำช่วยอยู่ตรงนี้ เราจะใส่กะตรงนี้ก็ได้ หรือเราไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอเค กับอีกอันนึง ถ้าเราอยากเป็นคนดีมีชาติตระกูล อุ้ยไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้นหรอก อุ้ยหนูอยากพูดภาษาสุภาพภาษาตาย เอาน้องเดสไป อยากพูดสุภาพใช่ไหมคะ เอาน้องเดสไป แค่นี้เอง จบแล้ว อืม ส่วนใหญ่ถ้ามีกะ มันควรจะต้องจบด้วยเดสนะคะ ส่วนใหญ่ถ้ามีกะควรจบด้วยเดสนะคะ อ่า เราสามารถละแบบนี้ได้ โอเค โอเค เห็นไหม เห็นไหม เอ่อ เงิน โฮชิ บ้าน โฮชิ แฟนคนญี่ปุ่น โฮชิ เพื่อนชาวญี่ปุ่น โฮชิ เพื่อนชาวไทย โฮชิ เอโตอะไรกัน รถ โฮชิ เอ่อ กระเป๋าตังค์ใหม่ โฮชิ รองเท้า โฮชิ โอเค ถ้าเราอยากให้มัน pattern แบบสมบูรณ์ก็ใส่น้องกะเข้าไปข้างหลังสิ่งที่เรา